ประการที่สองการถือศีลอดสุนัตในเดือนชะอ์บาน สนับสนุนและก็ส่งเสริมอย่างยิ่งมีหะดีษหลายหะดีษด้วยกันนะครับที่พูดถึงการอุ่นเครื่องรอมฎอนด้วยการถือศีลอดในเดือนชะอ์บาน มีหะดีษจาก อุซามะห์บินซัยด์ ที่ได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฉันไม่เคยเห็นท่าน ถือศีลอดเดือนใดเดือนหนึ่งที่เหมือนกับที่ท่านถือศีลอดในเดือนชะอ์บาน บางริวายัตจากซอฮาบะห์ท่านอื่นจากท่านหญิงอาอิชะห์เป็นต้น นะครับได้บอกว่าไม่เคยเห็นท่านนบีถือศีลอดเดือนไหนที่จะเยอะไปกว่าเดือนชะอ์บานหลังจากเดือนรอมฎอนแล้วเดือนรอมฎอนแค่เดือนเดียวเท่านั้นที่ท่านนบีถือศีลอดเต็มเดือน ส่วนเดือนอื่นๆท่านนบีไม่ถือเต็มเดือน แต่เดือนที่ท่านถือศีลอดเยอะกว่าเดือนอื่นๆนอกจากรอมฎอนเนี่ยก็มีเดือนชะอ์บาน ก็เลยเป็นคำถามที่ทำให้ซอฮาบะห์บางคนสงสัยว่าทำไมท่านนบีต้องถือศีลอดเดือนชะอ์บานด้วยเป็นการถือศีลอดสุนัตนะครับ เหมือนที่อุซามะห์บินซัยด์ได้ถามท่านนบี เพราะฉะนั้นท่านก็เลยตอบไปว่า ซาลิกะชะฮรุน เดือนชะอ์บานเนี่ยเป็นเดือนที่ยัฆฟุลุนนาสุอันฮู เป็นเดือนที่คนส่วนใหญ่หลงลืม หลงลืมยังไงเป็นการหลงลืมที่ไม่ให้ความสำคัญ ในอดีตคนอาหรับ ก่อนที่จะเป็นอิสลามก่อนที่อิสลามจะมา คนอาหรับในสมัยอดีตเขาจะให้ความสำคัญกับเดือนรอญับ เพราะเดือนรอญับเป็นเดือนต้องห้าม นึกภาพไหมครับบรรดาคนในสมัยญะฮิลียะห์ให้ความสำคัญกับรอญับ ในขณะที่ชาวมุสลิมจะให้ความสำคัญกับเดือนรอมฎอน เพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานเป็นเดือนที่มีบทบัญญัติในการถือศีลอด รอญับ รอมฎอนส่วนชะบานอยู่ตรงกลางไม่มีใครให้ความสนใจ ท่านนบีก็เลยบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คนส่วนใหญ่ไม่ให้ความสนใจ ซุบฮานัลลอฮ์ บัยนะรอญับวะรอมฎอนซาลิกะชะฮรุนยัฆฟุลุนนาสุอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอนวะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิลอามาลอิลาร็อบบิลอาลามีนเดือนชะบานเป็นเดือนแห่งการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตรวจสอบอามัลของบ่าวทั้งหมดในรอบปี อัลลอฮฺตะอาลาจะเอาการงานอามัลซอเลห์ของเราทั้งหมดรวบรวมในเดือนนี้แล้วก็ยกขึ้นเพื่อการตรวจสอบในบัญชีของเราเป็นประจำทุกปีเกิดขึ้นในเดือนชะบาน วะอานะวะอุฮิบบุอันยุรฟะอะมัลีวะอานะซาอิมเพราะฉะนั้นที่ฉันถือศีลอดเนี่ยเป็นเพราะว่าฉันอยากจะให้ ตอนที่อัลเลาะห์ตะอาลาเอาอามัลของฉันขึ้นไปตรวจสอบเนี่ยฉันอยู่ในสภาพของคนที่ถือศีลอด มีบุญอยู่ตลอดเวลาเพราะการถือศีลอดเนี่ยเราถือศีลอดกี่ชั่วโมง ไม่ว่าจะยกอามัลตอนไหนเราก็อยู่ในสภาพที่ดีตลอด นี่คือฮิกมะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่าทำไมเหตุใดท่านจึงได้ถือศีลอดในเดือนชะอ์บานเป็นการถือศีลอดสุนัต